ทำงานเป็นทีม ระดมความคิดเห็นด้วย Class Notebook ใน Microsoft Teams สวัสดีครับ ครูบอยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำการใช้ Microsoft Teams นะครับ ในการสอนออนไลน์ทำยังไงให้นักศึกษาเนี่ยมีส่วนร่วม แล้วก็มีกิจกรรมในการระดมความคิดเห็นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแชร์ข้อมูลแชร์ไอเดียกันได้ในหน้าจอเดียวกันนะครับ เป็นลักษณะของการทำงานร่วมกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับว่า Class Notebook คืออะไร Class Notebook ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ คือเป็นเหมือนกับสมุดบันทึกของชั้นเรียน ซึ่งผู้สอนเนี่ยก็สามารถที่จะตั้งโจทย์ขึ้นมาได้นะครับ อย่างเช่นผมตั้งโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลสักหัวข้อหนึ่งนะครับ แล้วให้นักศึกษาเนี่ยไปค้นหาข้อมูลมานะครับ โดยอาจจะแบ่งเป็นกลุ่มก็ได้ หรือเป็นเดี่ยวก็ได้นะครับ ให้นักศึกษาไปหาข้อมูลมา จากนั้นก็มาพิมพ์ข้อมูล หรือสรุปเนื้อหาที่หามาได้เนี่ยลงในโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ โดยนักศึกษาเนี่ยก็จะสามารถใส่ข้อความนะครับ ใส่รูปภาพประกอบ แล้วก็ใส่สิ่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารแนบ หรือแม้กระทั่งใส่บันทึกเสียงเข้ามา หรือแทรกวิดีโอเข้ามาก็ยังทำได้เลยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับออนไลน์บอร์ดนะครับ หรือว่ากระดานอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง ดังนั้นในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการใช้ Class Notebook เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็ฝึกการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักก่อนนะครับว่า Class Notebook คืออะไร แล้วก็มีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ Class Notebook พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเหมือนกับสมุดบันทึกนั่นเองนะครับ ทีนี้สมุดบันทึกเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบ รูปแบบแรกเขาเรียกว่าเป็น Individual Notebook โดยเป็นโน้ตบุ๊กของผู้เรียนแต่ละคนนะครับ ในชั้นเรียนของ Microsoft Teams เนี่ยสมมติว่าเรามีนักศึกษาทั้งหมด สาม คน ก็จะมีโน้ตบุ๊กให้กับนักศึกษาแต่ละคนนะครับ คนละเล่มคนละเล่ม โดยที่สมุดบันทึกเนี่ยจะเป็นของส่วนตัวนะครับ นั่นหมายความว่านาย A จะไม่สามารถเห็นโน้ตบุ๊กของนางสาว B หรือโน้ตบุ๊กของนางสาว C ได้นะครับ เช่นเดียวกันนางสาว B ก็ไม่สามารถเห็นของนาย A กับนางสาว C ได้นะครับ ของใครก็ของคนนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นอาจารย์หรือผู้สอนเนี่ยเจ้าของชั้นเรียนจะสามารถเห็นโน้ตบุ๊กของผู้เรียนทุกคนได้ครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือเป็นลักษณะของ Classroom Notebook นะครับ หรือว่าเป็นสมุดบันทึกของชั้นเรียน ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับเป็น co-working space ครับ คือพื้นที่ของการทำงานร่วมกันนะครับ Classroom Notebook เนี่ยผู้เรียนทุกคนจะสามารถเข้าถึงได้หมด จะเห็นข้อมูลหมดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะอ่านได้ สามารถที่จะเขียนใส่เนื้อหาต่างๆ เพิ่มเติมได้นะครับ โดยตัว Classroom Notebook เนี่ยก็จะสร้างโดยผู้สอนนะครับ หรือผู้เรียนเองก็สามารถที่จะสร้างเนื้อหาใหม่เข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับ เรามาเริ่มสร้าง Class Notebook กันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปยังทีมที่เราต้องการนะครับ จะใช้งาน พอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย ให้ไปที่คำสั่งที่ชื่อว่า Class Notebook ครับ เสร็จแล้วตอนเริ่มต้นเนี่ย Class Notebook เหมือนกับว่ายังไม่ได้เปิดออกมาใช้งานนะ ดังนั้นเราก็จะต้องคลิกที่ปุ่ม Set up a Note OneNote Class Notebook ก่อนนะครับ คลิกเข้าไป ทีนี้เขาก็จะมีให้เลือกว่าจะสร้างเป็นโน้ตบุ๊กว่างๆนะครับ หรือว่าจะสร้างโน้ตบุ๊กจากเนื้อหาที่มีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะใช้ในกรณีที่ว่าเคยมีโน้ตบุ๊กที่อยู่ในทีมในวิชาอื่นๆ หรือก่อนหน้านี้นะครับ เราอยากจะนำเข้ามาใช้ก็สามารถเลือกตัวนี้ได้ ทีนี้ผมจะขอใช้เป็น Blank Notebook ก็แล้วกันนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กว่างๆเลย พอคลิกไปแล้วเนี่ยนะครับ การแจ้งเฉยๆนะว่าจะมีอะไรบ้างในโน้ตบุ๊กนี้นะครับ โอเคก็คลิก next ไป เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เขาก็จะให้เรากำหนดได้ว่าตัวโน้ตบุ๊กของผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยนะครับ จะมีหัวข้ออะไรบ้าง อย่างเช่น handout นะครับ class note homework การบ้าน แล้วก็ quiz นะครับ สมมุติว่าเราไม่ต้องการให้มี handout ก็ remove ไปได้นะครับหรืออาจจะเพิ่ม section ใหม่เข้าไปก็ได้นะครับ เช่น assignment หรือตัวงานที่มอบหมาย หรืออาจจะเป็นโน้ตนะครับ ที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยสรุปในแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่เขาเรียนเป็นต้นนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่ม create ครับ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ทางโปรแกรม Microsoft Teams ก็จะสร้างโน้ตบุ๊กให้กับเรา โอเค ตอนนี้ Microsoft Teams ก็สร้างโน้ตบุ๊กให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยหน้าแรกก็จะเป็น Welcome to Class Notebook เป็นการแนะนำวิธีการใช้งานโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ให้ลองดูที่ด้านซ้ายนะครับ จะมีปุ่มเป็นรูปหนังสือนะครับ ก็คลิกเข้าไปเป็น Navigation นะตรงนี้ก็คือส่วนของโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ โดยจะเป็นโน้ตบุ๊กของผู้เรียนแต่ละคนเลยนะครับ อย่างที่ได้บอกตอนต้นว่า โน้ตบุ๊กของแต่ละคนเนี่ย นักศึกษาก็จะเห็นเฉพาะของเขาเท่านั้นนะครับ เขาจะไม่เห็น ตัวโน้ตบุ๊กของเพื่อน นะครับ ตรงนี้เราจะสังเกตเห็นว่า ในโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะมีอยู่สี่หัวข้อเหมือนกับตอนแรกที่เรา ตั้งค่าเอาไว้นะครับ ก็คือเป็น section นั่นเอง อันนี้ก็นักศึกษาสามารถที่จะใส่การบ้านเข้ามานะครับทำ quiz ที่มอบหมายหรือบันทึกโน้ต พวกนี้เข้าไปได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะประกาศข้อมูลใดๆนะครับ หรือจะให้ผู้เรียนเนี่ยมาทำงานร่วมกันระดมความคิดเห็น แล้วก็แสดง หาข้อมูลแล้วก็ มาเขียนร่วมกันนะครับ ก็เข้าไปที่ collaboration space ตรงนี้ นะครับ เป็นเหมือนกับ co-working space ละกัน เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ พอเลือกตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ คลิกที่ using the collaboration space นะครับ จากนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะต้อง เริ่มสร้าง พื้นที่ใหม่ขึ้นมานะครับ โดยการคลิกขวาบริเวณพื้นที่ว่างๆ แล้วคลิกเลือกคำสั่ง new page ครับ ก็จะได้หน้าใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น untitled page ก็ ใส่ โจทย์เข้าไปนะครับ ว่าจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับอะไรนะครับ จงอธิบาย ความหมาย ของรูปภาพนี้ เป็นต้นนะครับ โอเค ทีนี้อาจารย์ก็ใส่ ใน บริเวณตรงนี้นะครับ โดยอาจจะใส่โจทย์เข้าไปนะครับ เป็นต้น นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะใส่เนื้อหาต่างๆ เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ ก็ไปที่คำสั่ง insert แล้วก็สามารถที่จะ สร้างตารางนะครับ แนบไฟล์เอกสารต่างๆได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแทรกรูปภาพได้นะครับ อย่างเช่นอาจจะเอารูปภาพจากในเครื่องนะครับ สมมติผมไปเลือกภาพจากในเครื่องแล้วกัน ก็ไปเลือกมานะครับ insert เข้าไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ ภาพก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถย่อขยายขนาดภาพได้ ใน Class Notebook เราสามารถที่จะใส่ Hyperlink เพื่อเชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์ หรือเชื่อมโยงไปยังแหล่งต่างๆนะครับ บนอินเทอร์เน็ตได้ เราก็คลิกบริเวณที่ต้องการนะครับ จากนั้นไปที่คำสั่ง Insert แล้วก็คลิกเลือก Link ครับ Display Text ก็คือข้อความที่จะให้แสดงใน Class Notebook นะครับ ในที่นี้ผมจะใส่เป็นคำว่าคลิปวิดีโอ สอน Excel ละกัน ส่วนช่อง address ก็คือไป copy link มานะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็ผม copy link จากคลิป YouTube ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็นำมาวางไว้ในช่อง address นะครับ กด Ctrl V แล้วก็ insert เราก็จะได้เป็นลิงก์ของวิดีโอเข้ามาแล้วนะครับ ก็คลิกไป ก็จะเข้าสู่ตัวคลิปวิดีโอแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใส่ลิงก์นะครับ เข้าไปใน Class Notebook ครับ ครับ ต่อไปเรามาดูเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างสมการทางคณิตศาสตร์กันนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับครูที่สอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็ไปที่คำสั่ง Math ตรงนี้เขาก็จะอธิบายว่าให้เราวาดนะครับตัวสมการด้วย ink นะครับ หรืออาจจะพิมพ์โดยใช้คีย์บอร์ดก็ได้ จากนั้นก็เลือกบริเวณที่เป็น equation นะครับ แล้วคลิกที่ปุ่ม Math button ครับ เราลองมาดูกันนะครับ ก็ไปคลิกที่คำสั่ง draw ก่อน จากนั้นก็คลิกที่รูปดินสอครับ เสร็จแล้วผมจะวาดแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ สมมุติว่าใส่เป็น square root สามสิบหก ก็แล้วกันนะครับ ได้แล้ว จากนั้นก็ไปคลิกที่ปุ่ม Marquee Select ตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วมาคลิกลากบริเวณสมการคณิตศาสตร์ของเรานะครับ แล้วคลิกที่ปุ่ม Match ตรงนี้ครับ เขาก็จะแสดงตัวเลขขึ้นมาให้เลยนะครับ โดยเราสามารถที่จะคลิก Ink to Match ได้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเราคลิก Fix it เนี่ย ก็คือจะแก้โจทย์ออกมานั่นเองนะครับ เราสามารถเลือก Select and Action ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Evaluate มาได้ ก็จะได้เป็น หก นะครับ เรายังสามารถที่จะโชว์ step นะครับ solution step ได้ด้วยว่า step เป็นยังไงในการแก้โจทย์ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการแยกองค์ประกอบ factor ได้อีกด้วยนะครับ สามารถที่จะปัดเศษของตัวเลขได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ลองไปใช้กันดูนะครับนอกจากนี้เรายังสามารถที่จะใส่เนื้อหาอื่นๆลงไปใน Class Notebook ของเราได้อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Emoji หรือ Form นะครับ ซึ่งจะเชื่อมโยงมาจาก Microsoft Form ซึ่งตรงนี้จะต้องทำการ Sign in เข้าไปก่อน หรือจะเป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักก็มีให้นะครับ อย่างเช่นเป็นรูปตัวการ์ตูนต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวกราฟิกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพิ่มสีสันให้กับโน้ตบุ๊กของเราได้มากเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการใช้งาน Class Notebook ใน Microsoft Teams ครับ ซึ่งประโยชน์ก็คือจะช่วยให้เราสามารถที่จะบันทึกสิ่งต่างๆนะครับ เนื้อหาต่างๆลงในโน้ตบุ๊กร่วมกันได้ แล้วก็ทำงานร่วมกันในชั้นเรียนได้นะครับ